พี่เล่ เดี๋ยวฟังนะคะทุกคน
ได้ยินไหม
ได้ยิน อันนี้เต็มไปแล้วหนึ่งอันนะคะ
ใช่
นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะวันนี้ก็อยู่กับออนนะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็อยู่กับพี่เลค่ะ
ใช่ฟาร์มสุขเลค่ะ ช่อง YouTube นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวฝากพี่ๆติดตามด้วยนะคะ วันนี้เราจะไปทำอะไรกันคะพี่เล
ไปตัดวุ้นไม้ไผ่กันค่ะ
ค่ะวุ้นไม้ไผ่นี่พี่เลไปตัดมาไปทำมาเนาะ
มา มา พี่มาเจาะไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็คือจะใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆก็สามารถเก็บได้แล้ว
อืม
แล้วก็วันเนี้ยเราจะพาน้องออนนะคะ ไปตัดวุ้นไม้ไผ่ครั้งแรกกัน เดี๋ยวเราเดินทางเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะไปกันเลยค่ะ
บอกว่าฝนตกหนักมากๆเลยค่ะ
จะเป็นทางลงไปเลยนะคะทุกคน
ฝนตกหนักมากแล้วก็เปียกแฉะทางเละเลยค่ะมันก็จะเป็นสภาพที่เราขึ้นมานะคะ เป็นทางลง ทางลื่นมากๆเลยค่ะ เราต้องค่อยๆลง อันนี้เราเจอเห็ดด้วยนะ แต่ว่ามันจะเป็นเห็ดเมานะคะ ทุกคนมันกินไม่ได้
เห็นไหม
ถ้าอยากรู้ว่ากินได้นะคะ ต้องให้พระลองค่ะ
ทำไมต้องให้พระลองอะพี่เล ฮะ
เอามาอย่าเพิ่ง บาปยี่ไป คนหยุดยัง
ยัง
ไอ้เอ
ถ่ายอยู่
พี่ยังนึกไม่ออกเลยแบบพี่พี่ดูคลิปพี่ดูคลิปอะไรเขาบอกว่าอยากรู้ว่าเห็ดมันกินได้หรือไม่ได้อะต้องต้องทำไปใส่บาตรให้พระฉันดูถ้าเกิดพระฉันไม่เป็นอะไรอ่ะแสดงว่ากินได้
ควรบาป ให้พระลองก่อนเลย
บาปสุดๆเนี่ย
นี่นะคะทุกคนเห็ดที่พี่เลบอก
รู้ว่าถ้าอยากรู้ว่ากินได้หรือไม่ได้นะต้องให้พระลองก่อน ขึ้นเยอะเลย
ใช่ ถ้าเราเจอเห็ดโคนนี่น่าจะดีนะพี่เล
ใช่นู่นน่ะมันขึ้นอยู่ตรงซอกไม้ไผ่ด้วยเนี่ย เนี่ยอันเนี้ย เห็นไหม
อืม แต่ว่ากินไม่ได้
มันมีมันมีหน่อไม้ขึ้นด้วย ค่อยเดินนี่มันลื่น
ค่อยๆพี่
เนี่ยลำเนี้ยได้แล้วนะเนี่ย
ลื่นมากเลยนะพี่นะ อันนี้เราใกล้จะถึงยังคะพี่เล
ใกล้จะถึงแล้วค่ะใกล้จะถึงแล้วเพราะว่าเนี่ยก็คือจะเป็น ดงของวุ้นไม้ไผ่ทั้งหมดเลย
อ๋อค่ะ
เราก็จะทำไว้เนี่ย นู่นตรงนู้นก็คือ วุ้นมันเริ่มได้ละวุ้นมันก็เริ่มไหลออกมา
อืม
แต่ว่า เราจะไปตัดลำใหญ่ๆก่อนเพราะว่าลำใหญ่มันจะได้ปริมาณเยอะกว่า
อ๋อค่ะ
ไป
อันนี้เราเตรียมกระป๋อง <laughs> หรืออะไรเขาเรียกว่าอะไรกะลอน
กะลอน กะลอนมาพร้อม
อืม ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินกันต่อเลยนะคะ
แต่ว่าพี่จะเอากระบอกนี้ไป
อันนี้ที่พี่มาตัดเมื่อวานน่ะเหรอเนี่ยนะ
ใช่
อันนี้พี่เลมาเมื่อวานนะคะ ตัดไปแล้ว
วันนี้นะคะ เราเดินทางสภาพอากาศไม่อำนวยเลยค่ะ เพราะว่าเราเดินทางขึ้นมาฝนตกหนักเลยค่ะ เราก็เลยเปียกแฉะไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ทางก็ลื่นมากๆเลยค่ะ
คือแบบเดินยังมาไม่ถึงเลยเปียกไปกันหมดละ
เปียกระหว่างทาง
พี่เล
มันลื่นอ่ะ ลื่นมากๆเลย
ใช่ เดี๋ยวหนูว่าไปแบบสไลเดอร์ดีกว่าไหม
อืม แล้วก็นี่หน่อไม้ อันนี้ก็คือหน่ออ่อนนะคะ ทุกคน หน่ออ่อนของไผ่ชนิดนี้นะคะ สามารถกินได้ แล้วก็เวลาเราเอาไปต้มนะ มันจะนิ่มแล้วก็อร่อยกว่าไผ่อื่นๆอีกนะ
เป็นไผ่อะไรพี่ไผ่ตรงปะ
เขาเรียกว่าไผ่บองหรือเปล่า ยังไม่มีชื่อเป็นทางการ
ไผ่บอง อืม
ใช่ แต่ว่าเนี่ย หน่ออ่อนเอาไปต้ม เอาไปต้ม ต้มกินอร่อยมาก
แล้วพี่ได้เอากลับไปมั่งบ้างเนี่ยพี่
เอากลับไป
อืม
เอากลับไปอยู่
เอออันนี้ป่ะที่พี่เคยทำไว้อะ แบบนี้ป่ะพี่
ไหน ใช่ อันนี้ อันนั้นก็คือแก่แล้ว
อ๋อ แล้วแล้วแล้วมันจะเป็นแบบนี้ไหมถ้าพี่ทำอะ
เป็นยังไง เป็นวุ้นนะใช่เป็นวุ้น
ใช่ใช่ เนี่ยเป็นวุ้นอย่างเงี้ย
ใช่ นั่นแหละ แต่ว่าอันนี้คือมัน มันไม่สามารถกินได้ มันเกินระยะเวลา ก็คือถ้าวุ้นอะ เราผ่าไว้ใช่ไหม มันจะประมาณหนึ่งอาทิตย์ หรือว่าหนึ่งอาทิตย์ก็หนึ่งอาทิตย์กว่าๆประมาณนี้
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดเกินหลังจาก ถ้าเกิดสองอาทิตย์ขึ้นไป ก็คือวุ้นจะจะกลายเป็นสีน้ำตาล ซึ่งเราเรียกว่าวุ้นแก่แล้ว
อื
อืมแต่ถ้าเกิดว่าในช่วงระยะเวลาที่มันกำลังกินอ่ะ
ม
มันจะเป็นแบบ วุ้นเขาเรียกเยลลี่เยลลี่หน่อย แล้วก็มันจะกรุบกรุบวุ้นไม้ไผ่ที่เราตัดวันนี้นะคะ ก็คือเราทำไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็ถ้าชุดใหม่เนี่ยจะเป็นลำแบบนี้ นะลำแบบนี้ก็คือเรายังไม่ได้
แบบนี้เหรอ
เรายังไม่ได้เจาะไว้
อืม
เราก็ต้องทำกันเจาะไว้ แล้วก็อาทิตย์หน้าเราก็มาเก็บ มันก็จะได้แบบไม่เสียเวลา
ค่ะ
ใช่ แต่ว่ารอบนี้อ่ะ ไผ่นะค่อนข้างแบบ ยาวเยอะ แล้วก็สามารถทำเจาะไว้ได้เยอะขึ้น เพราะว่าชุดที่แล้วอ่ะไผ่มันขึ้นแบบสั้นๆสั้นๆเลยหัวนิดเดียว มันก็เลยทำได้ไม่เยอะ แต่รอบเนี้ยก็คือสามารถทำได้เกือบหมดเลย
ค่ะ อันนี้คือเราสามารถทำได้แต่ไผ่อย่างนี้เหรอคะพี่
ในโซนแถวนี้นะ ที่แบบทำบุญให้ไผ่ได้ก็คือจะเป็นเฉพาะไผ่พวกนี้
อืม ถ้าเป็นพวกไผ่อย่างอื่นนี่ไม่ได้เลย
ไม่ไม่แน่ใจนะ แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นพวกลุงป้านาเขาทำอ่ะก็คือจะเป็นไผ่ชนิดนี้ชนิดเดียว
อ๋อค่ะ
ใช่
พี่
อ๋อ
เหลือหมดแล้วมั้งนั่นน่ะ
มันลื่นมากๆเลยค่ะ
เขาว่าอะไรนะ เวลาเรามีเพื่อนมาเพื่อนเราจะหัวเราะแล้วก่อนก่อนช่วย
หัวเราะกันแล้วก็ต้องหัวเราะกันแล้วก็ช่วยเรา มันลื่น
ก็อาจจะได้ยินเสียงรถเสียงอะไรหน่อยนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยเป็นที่ที่คนชอบมาใช่ไหมคะพี่พี่เล
ใช่ค่ะมันลื่นมากๆเลย จะมากับน้อง น้องก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ น้องก็ไถ่บรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ
พี่เลอยู่ตรงนู้นนะคะ พี่เลได้ถึงยังคะนั่นอะ
ถึงแล้ว หอบ หอบนี่ไม่ใช่อะไรหรอกนะไม่ใช่เดินเหนื่อยนะลื่น
ลื่นล้ม
เหนื่อย โคตรลื่นเลยทุกคน
เราก็จะเดินเช้ากว่าพี่เลหน่อยนะคะ เพราะว่าทางมันลื่นมาก
เดี๋ยวเราจะเอาของวางก่อน เอาอะไร
เสื้อหนูก็เปียกหมดเลย
โอ้พี่ว่าเปลี่ยน เดี๋ยวเราจะถอดเสื้อออกก่อน ก่อนเราจะตัดอ่ะ เดี๋ยวเราเฉาะไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะได้ขึ้นมาตัด
ขึ้นมาตัดอีกรอบหนึ่ง
ใช่ อันนี้ก็คือเป็นลำที่เรายังไม่ได้
อ๋อ
เจาะไว้
ยังไม่ได้เจาะ
อ่า เป็นลำที่เรายังไม่ได้เจาะไว้ เราก็จะทำกันเจาะ โดยที่ว่าเราจะเจาะเนี่ย
อืม
อันนี้ระหว่างข้อใช่ไหม ข้อบนกับข้อล่างเนี่ย เราจะเจาะตรงนี้
ค่ะ
เราจะเจาะตรงนี้ เจาะให้มันเอ่อทะลุถึงข้างในเลย
ฟันแค่ทีเดียวทีเดียวใช่ไหมพี่
ใช่แค่ให้มันแบบว่า ทะลุถึงข้างใน
อืม
อ่า แค่นั้นพอ อืม แค่นี้เอง เดี๋ยวเราทิ้งไว้หนึ่งอาทิตย์ มันก็จะเป็นวุ้นให้เรา
พี่เลขึ้นไปตรงนู้นแล้วนะคะ ไวมาก เผลอพักกล้องแป๊บเดียว
เพราะว่า เดี๋ยวเราจะตัด
<laughs> ระวังดีๆนะพี่เดี๋ยวลื่น
เราจะตัดนี่ เนี่ย ก็คือเนี่ย อาทิตย์ที่แล้วเรามาผ่า เรามาผ่าเนี่ย เรามาเจาะไว้ ก็คือจะมีตั้งแต่ลำลำเนี่ย บ้องนี้ บ้องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ลำเนี่ยมีทั้งหมดสี่บ้อง เราก็จะตัดตั้งแต่ตรงนี้นี่
อืม
จะบอกว่าไม้มันฉีกดี ไม้มันฉีกดีที่ว่า มันไม่แตกถึงข้างใน ถ้าแตกถึงข้างในวุ้นไม้ไผ่ก็คือ
ออกหมด
ใช่
อืม
โชคดีมาก
<laughs> โอ้ยตากล้องล้ม <laughs> เอ้ยช่วยดึงไหมพี่
มันลำบากนะ เดี๋ยวจับกลับมานะ เดี๋ยวพี่เอากลับเอาก่อน ใช่ หมดละ มันมีประมาณ หนึ่งสองสามสี่
พี่เลคะแล้วเราจะดูยังไงบ้างคะว่าวุ้นไม้ไผ่เนี่ยมีตรงไหนบ้างคะ
ก็เราจะทำกันเจาะไว้นี่เราเจาะแบบนี้ เนี่ย
เจาะอย่างนี้
อันนี้ก็จะเป็นรอยเจาะที่เราเจาะไว้เนี่ย เจาะตรงนี้
แบบนี้นะคะ
ใช่
อ๋อจะเป็นร่องๆนี้เลย
ใช่เป็นอย่างนี้มัน ลำเนี้ยตอนแรกบอกไว้สี่ แต่พอเอาลงมาถึงปุ๊บเรามองได้หกหกบ้องค่ะ
อืม
ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หก จะสุดอยู่ที่ลำนี้เราก็จะตัดตรงนี้
ค่ะ พี่เลดูชำนาญมากเลยอะ
ตัด เดินเดินป่าบ่อยไง
<laughs> ลมมาละ
อืม จะบอกว่าหนักมากอันเนี้ย
อืมยกคนเดียวเลยอะ
กล้ามขึ้น
<laughs> พี่อ๋อไม่ได้ไปช่วยเนี่ยพ่อ
หนักหนักมากเลยจะบอกว่า
อืม
น่าจะเกินยี่สิบโลอันเนี้ย
อืม ที่ไม่ได้ไปช่วยเนี่ยเพราะเป็นตากล้องอยู่นะคะ
ยกจนกล้ามขึ้นอ่ะมัน ยิ่งกว่ายกดัมเบลอีก
อืม
เดี๋ยวเราจะมาผ่าแต่ละบ้องให้ดูว่าจะมีวุ้นไม้ไผ่เยอะขนาดไหนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาตัดทีละบ้องให้ดูกันนะคะ
แล้วไอ้ตรงวุ้นตรงนั้นไม่หกเหรอพี่
ไม่หก เพราะว่าเราไม่ยกเราจะยกแค่กระบอกนี้
อืม อ๋ออ๋อแสดงว่ามันมีไม่เต็มใช่ไหม
ไม่เต็ม
ค่ะ อันนี้นะคะเป็นที่พี่เลเนี่ยตัดแล้วนะคะ เป็นบ้องแรกใช่ไหมพี่เล
ใช่ค่ะ
อันนี้นะคะ พี่เลบอกว่าจะมีเสียงน้ำวุ้นด้วยนะคะ
เสียง อ่าเดี๋ยวเราไปฟังใกล้ๆกัน
น้ำวุ้นไม้ไผ่เดี๋ยวฟังนะคะคุณ
ได้ยินไหม
ได้ยิน <laughs> หนูได้ยินไม่รู้คนดูได้ยินหรือเปล่า
อ่า มันก็จะแบบเบาๆ ได้ยินแบบน้ำไหลนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะลองต่อแล้วใช่ไหมคะพี่เล ผ่าแล้วก็
จะลอง ผ่าเนื้อดูข้างใน
ค่ะ
เห็นไหม เนี่ย เราก็จะเห็นวุ้นอยู่ข้างในเนี่ยวุ้นใส
อืมวุ้นใสๆนะคะ
ๆใช่ แต่ลำเนี้ยวุ้นน้ำน้อยละ น้ำมันน่าจะหกไปเมื่อกี้
อืม หกตอนไหนอะพี่ตอนที่ตัดไปอะเหรอ
ตอนที่มันทิ่มลงไปเมื่อกี้ไงตอนที่เราลากขึ้นมา
อืม
ใช่ อันนี้เดี๋ยวเราจะเทใส่ ขวดน้ำกัน กลิ่นหอมหนูลองดมดู
อืมหอมแบบมีกลิ่นไม้ไผ่อยู่ด้วยอะ
ใช่มันจะมีกลิ่นกลิ่นหอมของเนื้อไม้ไผ่มาเดี๋ยวเรามาเทใส่กัน
ค่ะ
อันนี้เราต้องค่อยๆเท ดู อืม
มันแบบลุ้นมากเลยนะ
ใช่
แล้วนี่ต้องผ่าออกยังไงพี่
ผ่า แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราอ่ะจะเอาน้ำน้ำอ่ะเทใส่ให้หมดก่อนแล้วก็ผ่าทีเดียว
ค่ะ
อ่า ปิดฝาไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวพี่จะมาตัด
เดี๋ยวเผื่อมันจะหกเนาะ
ใช่ หมุน ใกล้ๆโคนไม้มันเริ่มหนา
อืม
มันก็แบบ กว่าจะเข้าอ่ะใช่
จะยากหน่อย
อืม นี่จะเป็นน้ำของวุ้นไม้ไผ่
ค่ะ
ก็จะเห็นเป็นสี สีแบบ เขาเรียกว่าสีอะไรอะ คุ้นๆหน่อยแต่ก็คือมันเป็นวุ้นไม้ไผ่หมดเลยนะ
ค่ะ มันจะมีไหมพี่แบบว่าออกสีใสๆเลยอ่ะ
มีก็คือแบบช่วงประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์อะมันจะเป็นน้ำใสๆอันนี้คือแบบ
อ๋ออันนี้คือเกินเวลา
หนึ่งอาทิตย์ขึ้นไปอะมันก็จะออกสีแบบ ขุ่นๆหน่อย
อืม
ใช่
นี่ลำนี้น้ำเยอะกว่าพวกเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ไอ้ลำเนี่ยที่
ที่เกือบไม่ได้แล้ว
เราตัด เราตัดเมื่อกี้แล้ว
อืมอืมนี่
ผิวมันฉีก
อืม
แล้วน้ำก็เยอะมาก
ค่ะ
ๆเราจะเทใส่
อันนี้นะคะเดี๋ยวออก็จะตัดลำนี้นะคะเพราะว่าพี่เลนะคะตัดลำนี้ไม่รู้ว่าจะตัดได้หรือเปล่านะคะ
อ่ะลองดูค่ะ
<laughs> ตัดตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่
หลุดแล้ว
ประคองประคองประคองไว้ด้วยนะ
มันจะได้แล้ววะ
ดู
อันนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าน้ำก็น่าจะเยอะอยู่
ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าไม่เยอะเท่าอันเมื่อกี้นะที่พี่ตัดอะ
อืม เพราะว่าถ้าปลายๆมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มันจะเยอะตรงโคน
อืม
แล้วแต่แล้วแต่ลำนะ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวน้องจะเทใส่กะลอน
หนักอะ
ใช่
หนักลำ จะผ่าได้ไหมพี่
ผ่าไหม หนูผ่าไหม
ผ่าได้ป่ะไม่รู้
ผ่าเอากลับหัว เราผ่าตรงนั้นตรงหนาๆก่อน
อู้ ขอโทษพี่
นี่นี่นี่ เดี๋ยวพี่สอนผ่าตรงนี้
ผ่าตรงนี้
เออผ่าเหมือนผ่าข้าวหลาม
อืม
นี่ผ่าตรงนี้เลยเอาเนี่ยก็คือมีดลงลงอย่างนี้เลย
เหมือนเด็กเลย <laughs> ทำไม่เป็นอะ
อ่ะ
เอาเลยนะ
อ่ะแรงๆเลยนะ
อ่ะ
อ่ะ
อุ้ยได้ไหมเนี่ย
ก็ ก็ได้แต่ว่ามันเฉียงไปอะ ผ่ารอยเดิมมันจะได้แตกฝั่งไอ้นี่เดียว
มันผ่าไม่ตรงอะดิ
ไม่งั้นก็ฉีกเอาก็ได้
ไม่เสียนเลย
นี่อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวน้องออนะคะจะเปิดเนื้อข้างในให้ดูนี่ เห็นไหมคะ
อืม
เดี๋ยว อันนี้จะให้น้องชิมวุ้นไม้ไผ่ครั้งแรก เนื้อก็จะเป็นอย่างนี้อันลองชิมดู
อืม
รสชาติเป็นยังไงคะ
มันแบบ จะหนึบๆใช่ไหมพี่จะหนึบๆแล้วก็แบบว่า
ใช่ จะกรุบกรุบ
ใช่
เหมือนเรากินคล้ายๆไข่ปลาเลย
ใช่ แต่ว่ามันไม่มีรสชาตินะแล้วก็จะมี ความหอมของไอเนี้ย
เนื้อไม้ไผ่
กลิ่นเออเนื้อไม้ไผ่
เยื่อไม้ไผ่
แต่มันกรุบๆดีอ่ะ
ใช่
อืมใส่ลงไปนะ
อันนี้น้องจะเทใส่
มันจะหกไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
แต่มันไม่มีรสชาติเนาะมันต้องปรุงใช่ไหมพี่
มันใช่ใช่
แต่ว่ามันก็อันนี้อยู่นะได้อยู่
ก็เป็นวุ้นธรรมชาติ ก็คือวุ้นไม้ไผ่เนี่ยแก้กระหายน้ำได้แล้วก็ ช่วยให้อยู่ท้อง
อืม
เป็นร้อนในคือกินได้กินดี
อืม
อืม อันนี้ที่เขาบอกกันนะ
ค่ะ อย่างนี้สรรพคุณก็เยอะนะพี่ ถ้าอย่างเงี้ย
เพราะมันเย็นไง
ใช่ค่ะเราก็ถ้าทำแบบเนี้ยมันก็จะแบบ ตะธรรมชาติอะไม่ต้องพึ่งยาพึ่งอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าปกติเงี้ย
ใช่
ถ้าเราร้อนในหรืออะไรเงี้ยบางคนอะเขาจะก็ต้องไปซื้อยา
ใช่
กิน
แต่นั่นคือแก้ร้อนในได้แก้กระหายน้ำได้ ถ้าหิวข้าวกินกินแทนได้นะแต่ว่า
จะอยู่ท้องไหมพี่อ๋อ
จะอยู่ได้ไม่นานแค่คือแบบช่วยประทังช่วยประทังให้ไม่ให้หิวได้ชั่วคราว
ค่ะ
อืม
นี่นะคะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญ อืมก็เยอะอยู่นะพี่
ใช่แต่อันนี้มันจะ
อ่ะกองอยู่ข้างล่าง
อันนี้จะเป็นอันนี้มันจะคล้ายๆเนื้อเยลลี่เลยเนี่ยอันนี้จะเป็นเยลลี่
อืม
ลองชิมไหม
พี่ลองชิมไหม เหมือนเยลลี่เลยใช่ไหมพี่
อันเนี้ยก็คือคล้ายๆเยลลี่
อืม
มันจะไม่มันจะไม่ยังไม่ค่อยมีความกรุบกรุบเหมือนไข่ปลา
ค่ะ
อืม
หนูกินเนี่ยยังกรุบกรุบอยู่เลยเนี่ย
ใช่
เหมือนเคี้ยวไม่หมดอะ
แต่เนี้ยคือแบบเป็นเยลลี่เลย
ค่ะ
ที่พี่ไปไล่ข้าวมา
ไร่ข้าวนี่ก็น่าไปเหมือนกันนะพี่
แต่ว่าโอ้ช่วงนี้ทางเละมาก
อืม
ฝนมันตกฝนตกหนัก นี่เราใช้ไม้พายนะคะ ขูดวุ้นลงไป เราจะได้ไม่ต้องผ่าไม้
อืมเมื่อกี้นี่วิธีอีกวิธีหนึ่งที่ทำนี่คือการผ่าไม้นะพี่นะ
ใช่ การผ่าให้เห็นเนื้อวุ้นข้างใน
ค่ะ อันนี้คือสะดวกและรวดเร็วนะคะ
ใช่
อืม แต่อันเนี้ยคือเนื้อใสมากอันเนี้ย
อืมลำนี้เนื้อใส เป็นไม้อ่อน
ค่ะ
ไม้มันไม่ไม่แก่มากไง
อันนี้ที่พี่บอกหนูเมื่อกี้นี้ยังไงนะพี่
อือฮึ
เอ่อ จะฟัน เอ้ยวุ้นไม้ไผ่เนี่ย จะมีปีละครั้งใช่ไหม
ใช่บุญไม้ไผ่ บุญไม้ไผ่นะมันจะมีแค่ปีละครั้ง เพราะว่าจะใช้ไม้
ค่ะ
ไม้ของปีต่อปีก็คือเนี่ยหน่อไม้ที่ขึ้นเนี่ยเนี่ยหน่อไม้ที่กำลังขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอมันยาวแล้วอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อ
ก็คือเราจะใช้พวกไม้เนื้ออ่อนแบบไม้ที่ขึ้นใหม่ๆอย่างนี้
ใช่เจาะไว้
อืม ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นสองลำที่พี่เลเนี่ยได้ตัดจากตรงนู้นนะคะทุกคน นี่ แต่ว่าสองลำเนี่ยคือวุ้นเนื้อใสมากเลยนะคะ
ใช่ แต่ว่าวันเนี้ยเรามาฝนมันตกมันแฉะไปหมดเลย
เราแช่แม่ก่อนที่จะขึ้นมา
เจอฝนตั้งแต่ต้นทาง
ค่ะ เมื่อกี้นี้ฝนก็ตกอีกรอบหนึ่งนะพี่นะ
ใช่ เนี่ยอันนี้ใสเลยอันนี้เป็นน้ำใสเลยเห็นไหม
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเราลองผ่าดูทีหลังเนาะ อีกทีหนึ่งก็น่าจะหัก
หักแล้ว
<laughs>
ไม่ทำแม็กทำเองเลย
เอา เอาวางดีๆ น้ำเยอะ
อันนี้น้ำไม่เยอะเท่าของพี่อะ
ไหน
น้ำไม่ค่อยเยอะอันเนี้ย
อืม
แต่ว่าเนื้อมันก็ได้อยู่นะ
น้ำน้อยแต่ว่าเนื้อวุ้นเยอะ อ่ะ เดี๋ยวเท
อุ้ย ดูดิ น้ำหมดละ
อืม แต่เนื้อมันเยอะไง
ค่ะ
อ่อนมอง ดูเสื้อผ้าเลอะหมดแล้ว
ไม่เป็นไร
น้ำเยอะไหม
มันก็ไม่ค่อยเยอะพี่
ไม่ ไม่ค่อยมี ก็เหมือนเราเมื่อกี้นั่นแหละ
มันมันเป็นเพราะมันอยู่อันนี้ปะ
ท้ายๆ
ใช่
โคน
ค่ะ
ๆโอ้น้ำนิดเดียวเอง
ดูดิ
<laughs> น้ำมันหกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ หรือว่าไม้มันหนาไม่รู้นะ
น่าจะไม้เนื้อหนาแล้วนะ
อันนี้ลองเท
อันนี้มีเปล่าไม่รู้
เทดูอ่ะ
หมด
อืม
น้ำน้อยอันน่ะ ลำยาวๆเนื้อเยอะใช่ไหมพี่
เนี่ย เนื้อมันก็มีอ่ะ
อืม เนื้อเยอะ
เนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดไผ่แก่มันก็จะเริ่มเหลืองเหลือง
ค่ะ อืม
เนี่ย ตรงเนี้ย
แต่ตรงช่วงเนี้ยขาว
ขาวเพราะว่าเห็นไหมตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
มันจะอ่อน ตรงนี้มันจะอ่อนกว่า
ค่ะ อันนี้เต็มไปแล้วหนึ่งอันนะคะ
ใช่
นี่ เดี๋ยวเราก็จะทำอันที่สองต่อเลยนะคะ
เพราะว่าเราผ่าไว้
อืม
เราใส่วุ้น
อุ้ย หก
กิ้ง
ตก
กิ้งลงมาเลย
ค่ะ
อันนี้เห็นไหม อันนี้เป็นไผ่อ่อนอะเนื้อมันก็จะ เนื้อ เนื้อวุ้นมันก็จะขาว
ค่ะ แต่วุ้นมันอร่อยนะ
ใช่
พี่ถ้าถ้าเป็นแบบเนี้ยใช่ป่ะ
อืม
มันจะเออเป็นวุ้นหมดป่ะไอ้ที่ว่าเป็นน้ำอ่ะ
เป็นหมดเลย
อืม
มันไปผสมกันก็เป็นวุ้นหมดเลย
ค่ะ เหมือนว่ามันอยู่พักหนึ่งก็เป็นวุ้นหมดเลยใช่ไหม
อันเนี้ยก็คือตอนที่เราเทออกมาเป็นน้ำใสๆใช่ไหม
ค่ะ
แล้วทีเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราเทออกมาใส่จานอ่ะ มันก็จะได้รับอากาศข้างนอกอย่างเงี้ย มันก็จะแข็งตัว
อืม อืม
ใช่ วุ้นที่เราตัดมา ถ้ามันไม่โดนอากาศข้างนอกใช่ไหม มันก็จะเป็นน้ำอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ถ้าเกิดมันโดนอากาศข้างนอกมันก็จะแข็งตัว ลำลำใหญ่ตรงนั้นอะที่มันยังมีกาบอยู่ใช่ไหมคะ เราเจาะไว้แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ประมาณสักอีกสองอาทิตย์อะเราขึ้นมาตัด มันก็จะได้เนื้อวุ้นไม้ไผ่พอดี
อืม
ถ้าหนึ่งอาทิตย์อะก็คือมันยังเป็นน้ำใสๆอยู่ ถ้า
มันยังไม่ได้วุ้น
ใช่ มันจะเป็นคล้ายๆเยลลี่ที่เป็น
อืม ค่ะ
เหลวๆอะไรแบบเนี้ย
อืม
แต่ถ้าเกิดสองอาทิตย์ก็คือกำลังกิน มันจะกรุบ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 สำหรับคนชอบนะ
ค่ะ
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปตัดฝั่งนู้นต่อ
อืม ค่ะ
ไป
พี่เลก็จะเจาะแบบนี้เลยนะคะทุกคน
จอดทิ้งไว้
เจาะทิ้งไว้ให้เผื่อแบบว่าคนที่มาข้างหลังใช่ไหมพี่
ใช่
ค่ะ
เขาได้กินไง
อืม เราพี่เลนี่มีน้ำใจมากเลยนะคะ เพื่อแผ่คนอื่นด้วย
บางทีเรามาตัดเนี่ย เราตัดของเข้าไปไง
อ๋อค่ะ
เราก็เลยแบบ เหมือนใช้คืนเขา
อืม ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ตัดวุ้นไม้ไผ่เสร็จแล้วนะคะ
แล้วใช่
ทุกคน ค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้พาทุกคนเนี่ยมาดู
บรรยากาศ
บรรยากาศแล้วก็วิธีการทำนะคะ
กัน ใช่
แล้วก็สามารถสร้างรายได้ด้วยได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ด้วยใช่ก็คือวุ้นไม้ไผ่อะค่ะมันจะได้กินแค่ปีละครั้งเองนะคะทุกคนก็คือว่าเราจะได้เราจะได้วุ้นไม้ไผ่จากไหนก็คือจากหน่อไม้อ่อนของปีนี้ที่มันขึ้นนะคะเราก็จะทำการเจาะทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งถึงสองอาทิตย์พอได้ที่แล้วเราก็มาเก็บแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เอาเอาไป ทำขนมหวานก็ได้ยำก็ได้แล้วก็จะเป็นอ่า
แก้ร้อนในอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะทุกคน
อันนั้นก็คือจะเป็นสรรพคุณของมันใช่
ใช่
แก้ร้อนในกระหายน้ำแล้วก็ ช่วยให้อิ่มท้องมันก็ได้ชั่วคราว สำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอตัวเดินทางกลับบ้านกันก่อนค่ะสำหรับ อี พี หน้านะคะเราจะพาทุกคนไปไหนนะน้องออ
ไป ทุเรียนไปดูทุเรียนค่ะไปทุเรียนในป่านะคะ
อ่าทุเรียนของลุง
ของลุง
ใช่ใช่
ลุงเนี่ยจะสร้างกระต๊อบในป่าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือ
แล้วมันไกลมันลึกไหมคะพี่
ก็ ก็เดินก็ก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้นะคะ
ครึ่งชั่วโมง อื้อหือ
ใช่เพราะช่วงนี้ฝนตกนะคะฝนตก
ค่ะ
เอ่อถนนก็ค่อนข้างลื่นใช่แล้วก็ต้องค่อยๆเดิน
ค่ะ เดี๋ยวเราทั้งคู่เนี่ยจะพาทุกคนไปชมนะคะ ว่าไร่ทุเรียนในป่าแล้วก็ลุงคนที่ว่าอยู่ในกระต๊อบ คนเดียว
อาศัย
อาศัยอยู่คนเดียว
อาศัยอยู่เดียวใช่
ว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคน
ค่ะ
เดี๋ยวทุกคนเนี่ยรอชมรอติดตามได้เลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าทุกคนเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราทั้งคู่ด้วยนะคะ
ใช่สำหรับวันนี้นะคะขอตัวกันค่ะ
บ๊ายบายค่ะอ้ออ๋อลืมไป
บ๊ายบา ย
อ๋อลืมไปทุกคน ก็ฝากกดติดตามช่องพี่เลด้วยนะคะ
ช่อง ช่องของ ก็จะเป็นช่อง YouTube นะคะฟาร์มสุขเลแล้วก็เพจก็ฟาร์มสุขเลค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นมาให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ อันนี้พี่จ่อไว้ปะไม่ใช่
อันนั้นไม่ได้จบ